สวัสดีครับ พักเบรกนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ pxmart นะครับ มาซื้อ พวกนมให้โคดี้นะครับแล้วก็ของกินนะครับ นี่ครับโซนนี้ก็โซนเนื้อนะครับ แล้วก็ดิ่งไปเลยครับ ไปโซนนมนะครับ นี่พวกขนมปังนะครับ อร่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นโซนนมนะครับ นมที่อันนี้ไงนี่ไงนมของโคดี้ชอบดื่ม นี่ครับ มีรสสตอด้วย ก็ไม่ได้ซื้อเยอะนะครับ แค่นี้นะครับ ง่ายๆ ซื้อเสร็จแล้วครับ ตอนนี้ก็จะกลับบ้านนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านไปตากผ้านะครับ อากาศก็ตอนนี้ก็อบอุ่นขึ้นนะครับ เพราะตอนเช้า <laughs> อากาศเวลามาทำงานอากาศเย็นนะครับ มีลมด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อบอุ่นแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับ